รัตนตรัยนั้นถือว่า เป็น สิ่งที่เป็นที่เคารพสูงสุดของชาวพุทธ ซึ่งประกอบไปด้วยองค์ประกอบสามอย่างด้วยกัน คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ จุดเทียนเล่มซ้ายมือเราก่อน เทียนเล่มที่หนึ่งบูชา พระธรรม เทียนเล่มที่สองบูชาพระวินัย เทียนจุดแล้วทำให้เกิดแสงสว่าง เหมือนกับพระธรรมวินัย ที่คนศึกษาแล้วทำให้เกิดแสงสว่างคือปัญญา เพราะฉะนั้นเทียนสองเล่มจึงมีไว้เพื่อเป็นการบูชาพระธรรมและพระวินัยนั้นนั่นเอง ส่วนธูปสามดอกนั้นจุดเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า พุทธเจ้ามีคุณสามประการคือพระวิสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณและพระปัญญาคุณ ธูปจุดแล้วทำให้เกิดกลิ่นหอมลอยไปทวนลม ส่วนคุณความดีของพุทธเจ้านั้น สามารถฟุ้งไปได้ทั้งเหนือลมและใต้ลม ส่วนดอกไม้นั้นมีไว้เพื่อบูชาพระสงฆ์ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ การเรนะ สังฆังปูเชมะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ ก้มกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ต่อไปเดี๋ยวกล่าวคำอาราธนาพร้อมกับพระอาจารย์นะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมะนังนิธิตัง
รับพร้อมกันว่า อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณี
การสามจบ ต่อไปนี้เราจะได้กล่าวคำถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนและเครื่องไทยทานต่างๆถือเอาไว้ ต่อไปเดี๋ยวตั้งนะโมพร้อมกันสามจบคุณครูอาจารย์ด้วย พร้อมนะยกขึ้นพนมมือไว้ ถือเอาไว้ถือเอาไว้ในมือ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเดี๋ยวว่าตามพระอาจารย์ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ปะทีปานิ
ปะทีปานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปะทีปานิ
ปะทีปานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหา
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความ
อ้าวเข้าถวายเลย
อ่า นักเรียนขยับมาข้างหน้าเลยครับแถวที่หนึ่งนะครับ อ่าขยับมาถวายต่อหน้าพระสงฆ์ที่อยู่แถวใดก็ได้ อ่าต่อไปแถวที่สองครับแถวที่สอง อ่าวางบนถ้าเป็นผู้หญิงวางบนผ้ารับประเคน ยกมือไหว้ทีหนึ่งแล้วก็ขยับออกไป
ไหน ไหนลูก ใช่ค่ะ ดูจ๋าเสร็จแล้ว ยังไม่ถวาย เด็กๆถอยข้างหลังก่อนลูกถอยก่อนเด็กๆถอยข้างหลังนะครับ อันนี้ อันนี้ ต้นก็จะมาก็ได้
ไม่เบานะ เรียนถึงแล้ว ขอได้ลูกชาย
พร้อมประนมมือนะครับว่าตามพระอาจารย์ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะ
คะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังอภิวันตังอภิวาเทมิ
กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
กราบ เอาละเสร็จแล้วขอมีขอความสุขความเจริญจงมีแก่นักเรียนครูอาจารย์ทุกท่าน